สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานปลาทอดเด้อจ้าผัดเปรี้ยวหวานปลาทอดของพิมพ์ก็สิเป็นปลานิลเด้อจ้าปลานิลแปดขีดเด้อจ้าเดี๋ยวพิมพ์สิบอกส่วนผสมจ้ะมื้อนี้พิมพ์สิมีแตงกวาเนาะจ้าร้อยร้อยร้อยยี่สิบกรัมเนาะจ้าพิมพ์หั่นเป็นท่อนแบบนี้จ้ะแล้วก็สิมีหอมหัวใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะเป็นชิ้นๆจ้ะร้อยยี่สิบกรัมแล้วก็พริกพริกหวาน ปกติจะใส่พริกหวานสามสีเนาะจ้ะแต่มื้อนี้มีสองสีจ้ะร้อยยี่สิบกรัมจ้ะแล้วก็ใบหอมต้นหอมจ้ะห้าสิบกรัมเนาะจ้ะแล้วพิมพ์สิมีสับปะรดกระป๋องเด้อจ้ะพิมพ์สิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็พร้อมน้ำเด้อจ้ะพร้อมน้ำอยู่ในสับปะรดแล้วจ้ะประมาณสองร้อยกรัมเด้อจ้ะแล้วก็พิมพ์สิใส่เป็นซอสบะเขือเทศเนาะจ้ะซอสมะเขือเทศประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็พิมพ์สิใส่ซอสน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะสี่ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็สิมีซอสหอยจ้ะหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะแล้วพิมพ์สิใส่เป็นกระเทียมสับจ้ะสี่กีบเนาะจ้ะสี่กีบใหญ่ๆเนาะจ้ะแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งจ้ะแล้วพิมพ์สิใส่เป็นน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะสามช้อนโต๊ะเด้อจ้ะแล้วก็สิมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็สิมีบักเขือเทศจ้ะหนึ่งลูกหรือว่าประมาณร้อยยี่สิบกรัมเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเด้อจ้ะก่อนสิเฮ็ดเราก็มีปลาจ้ะพิมพ์สิเฮ็ดปลาแล้วล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็พิมพ์สิใส่เกลือบั้งให้เรียบร้อยเด้อจ้ะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะหน้าหลังจ้ะรวมแล้วให้ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนครึ่งช้อนชาเด้อจ้ะบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าส่วนผสมเรามันก็มีความเค็มหลายอย่างแล้วจ้ะระหว่างนี้พิมพ์ก็ตั้งกระทะไว้แล้วเด้อจ้ะพิมพ์ก็สิเอาเข้าปลาให้มันมีรสชาติจักหน่อยจ้ะให้มันเนื้อปลามีรสชาติจักหน่อยเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิใส่มื้อนี้พิมพ์สิใส่เป็นแป้งทอดกรอบเด้อจ้ะถ้าผู้ใดบ่มีแป้งทอดกรอบก็ใส่แป้งสาลีก็ได้จ้ะพิมพ์สิใส่อยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะละจ้ะพิมพ์ตั้งกระทะไว้แล้วจ้ะใส่น้ำมันให้มันท่วมโตปลาจ้ะหลังจากที่พิมพ์คลุกแป้งเข้ากันกับปลาดีแล้วเนาะจ้ะน้ำมันพิมพ์ก็สิเดือดแล้วพิมพ์ก็สิเอาปลาใส่กระทะค่อยๆหย่อนลงไปจ้ะน้ำมันก็ร้อนแล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิทอดปลาก่อนจ้ะ หลังจากที่เราหย่อนปลาลงแล้วเราอย่าเพิ่งกลับเด้อจ้ะรอปลาทอดให้มันร้อนเซ็ตโตดีก่อนเด้อจ้ะ เราจั่งสิกลับเดี๋ยวถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวหนังปลามันสิ บ่สวยเนาะจ้ะตัวปลามันสิออกมาบ่สวยจ้ะพิมพ์สิทอดปลาให้สุกจ้ะ หลังจากที่เราทอดปลาไปจักประมาณสองสามนาทีจ้ะเราก็สิ ขยับปลาจักหน่อยจ้ะเพราะว่าเขาเซตโตดีแล้วจ้ะแต่ก็เราก็สิทอดไปอีกจ้ะ หลังจากพิมพ์ทอดปลามาได้ ระยะหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพิมพ์ใช้เวลาข้างละประมาณหกนาทีจ้ะปลาพิมพ์ก็สุกแล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิตักพักไว้ใส่จานก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ด น้ำซอสกันจ้ะ อันปลานี่แล้วแต่พี่น้องมักกรอบน้อยกรอบหลายเด้อจ้ะถ้ามักกรอบหลายก็ทอดโดนกว่านี้ก็ได้จ้ะ เราก็สิมาเฮ็ดน้ำซอสกันต่อเลยจ้ะพิมพ์ก็สิตั้งกระทะแล้วก็พิมพ์ก็สิใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งจ้ะ รอน้ำมันร้อนจักหน่อยจ้ะ เอากระเทียมลงไป เอากระเทียมลงไปผัดเด้อจ้ะ ผัดให้กระเทียมหอมจ้ะ ใส่แตงกวาลงไปเนาะจ้ะแล้วก็ผัดจักหน่อยจ้ะเพราะว่าแตงกวามันสุกยากจ้ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่เลยจ้ะ แล้วเราก็สิเอา น้ำจิ้มไก่ลงไปเลยจ้ะ ซอสมะเขือเทศจ้ะ ไฟบ่ต้องแรงปานใดเด้อจ้ะ แล้วพิมพ์สิใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเด้อจ้ะ น้ำตาลทรายจ้ะ ใส่พริกจ้ะ พริก พริกหวานเฮาเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิใส่ซอสหอยลงไปเนาะจ้ะ สูตรนี้ผักบ่ได้สุกเด้อจ้ะ ผักออกกรอบๆเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิใส่สับปะรดพร้อมน้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าคนอยู่บ้านนี่ชอบ ชอบกินเป็นแบบน้ำๆจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอามะเขือเทศที่เรามีจ้ะ หั่นเป็นชิ้นนี่จ้ะ ลงไป ใส่น้ำปลาจ้ะ คนไปจักหน่อย ซิมรสเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะ ปรับรสได้ตามใจชอบเด้อจ้ะ อืม แซ่บแล้วจ้ะสำหรับพิมพ์ สุดท้ายพิมพ์สิใส่ใบหอมลงไปจ้ะ แล้วพิมพ์ก็ปิดเตาเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิตักเสิร์ฟจ้ะ พิมพ์สิเอาปลาที่เรามีอยู่เนาะจ้ะ เอามาวางใส่ถาด ใส่จาน จานจ้ะ พิมพ์ก็สิตักน้ำราดเลยจ้ะ ปรับรสได้ตามใจชอบเด้อจ้ะ ตามใจชอบคนกินเนาะจ้ะ คนอยู่นี่ชอบ ชอบกินแบบว่ามีน้ำซอสจ้ะ หน้าตาเราก็สิออกมาแบบนี้ล่ะจ้ะ สูตรนี้เฮ็ดกินสะใจเลยเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชม สวัสดีจ้า